เป็นชาวจังหวัดสระแก้วอำเภออรัญประเทศถูกคดโกงที่ดินด้วยการปลอมแปลงเอกสารถูกปลดจากการเป็นทหารโดยไม่มีความผิดแล้วก็มีความเดือดร้อนที่ว่าสู้เรื่องที่ดินมาร่วมสิบปีร้องเรียนหลายหน่วยงานแต่ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรจนผมมาตรวจสอบได้พบข้อมูลที่ว่าจากอบตที่เขาไม่มีชื่อในการครอบครองสิทธิ์แต่ใช้เอกสารปลอมไปยืนยันในชั้นศาลให้การเท็จในชั้นศาล ศาลตัดสินให้เขาได้มันก็เลยทำให้ลำบากที่ว่าเราจะสู้ได้ยังไงสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐเพราะมันบ่งชี้ได้ชัดเจนในการปลอมแปลงเอกสารปลอมแปลงลายเซ็นตาผมด้วยปลอมแปลงเอกสาร ระบุให้ที่นสามของผมเป็นนอ่าเป็นภปรห้าส่วนที่ ที่เขาไม่มีชื่อในเอกสารสิทธิ์กลายเป็นนสาม มันก็เป็นเอกสารที่ ทำกันขึ้นมาเองอะฮะ แล้วจากที่ว่าใบให้ที่ดิน ที่อ้างว่าตาผมยกให้เนี่ย เอกสารตัวจริงไม่มีการสลักด้านหลังว่ายกหรือขายหรือโอนให้ใคร ยังเป็นชื่อของตาผมครอบครองอยู่ แล้วคราวนี้ พอวันนั้นเข้าประชุมวันที่เจ็ดกรกฎาคมเข้าประชุมผมก็สอบถามหัวหน้ากรมที่ดินมีเอกสารหลักฐานใดที่บ่งชี้ได้ชัดเจนว่ายกที่ให้กันจริง เขาบอกไม่มีไม่มีก็คือการโอนลอยครับคราวนี้มันก็เลยเราจะสู้ได้ยังไงครับ ในเมื่อเขาใช้อำนาจหน้าที่อย่างนั้น ผมก็เลยนำเอกสารข้อมูลมาเรียนท่านครับ ขอความช่วยเหลือจากท่าน
ครับคุณชโยนี่ถูกออกจากราชการทหารเหรอ
ครับผมอยู่ใต้สามปีกว่าแล้วคราวนี้วันที่พักกลับมาบ้านเนี่ยโดนอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลรักษาตัววันเดียวปลดเลย
อืม ครับ
เพราะภาคใต้รบกันที่ผมรู้อยู่ผมก็รายงานเสเสเรื่องผู้การผู้การตรวจสอบเรื่องจริง ผมก็เลยเป็นหมาเน่า
ครับเข้าใจแล้วนะ เรื่องที่ดินเนี่ย เป็นปัญหามากสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปเลยนะครับถ้านายทุนต่างๆทั้งหลายก็คงไม่มีความเดือดร้อนอะไรหรอก นะแต่พี่น้องประชาชนเนี่ย จะเดือดร้อน ไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่อยู่อาศัย แล้วก็ไม่รับความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ นี่ในกรรมาธิการผมนะฮะ เจ้าหน้าที่ที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดไม่ใช่ตำรวจนะเป็นเจ้าพนักงานที่ดินกับเจ้าพนักงานป่าไม้สองกรมเนี่ยนะฮะมีปัญหาตลอดต้องมานั่งแก้ไขตลอดอย่างเรื่องนี้ผมยังศาลพิพากษาไปแล้วใช่ไหมนะ
ได้ข้อมูลหลักฐานใหม่ว่าเป็นเอกสารปลอมให้การเท็จในชั้นศาล
ศาลพิพากษาไปแล้วก็จบไปแล้ว นอกจากจะว่ามีพยานหลักฐานใหม่นะครับที่ไม่อยู่ ใน การดำเนินคดีนะฮะก็อาจจะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ได้นะขอให้เป็นพยานหลักฐานใหม่จริงๆนะครับ
ก็หลักฐานใหม่คือผมเพิ่งได้มาว่าเป็นเอกสารปลอม
เอาละจะปลอมไม่ปลอมจะจริงไม่จริงเดี๋ยวผมจะเชิญคุณมาชี้แจงอีกทีนะแล้วถ้าพยานหลักฐานใหม่จริงๆก็จะ ให้ศาลเขารื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่นะวันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ